ถือศีลกินเจ สวดมนต์ภาวนา ชายผู้ใจดีคนหนึ่งได้ลงมือกับผู้หญิงเจ็ดคนและผู้ชายหนึ่งคน ซึ่งในนั้นรวมถึงลูกสาวของเขาด้วย
สวัสดีครับ
ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบ เมืองจีหลินตกอยู่ในความสับสนและหวาดกลัว พี่เลี้ยงวัยกลางคนหลายคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานให้กับครอบครัวของพวกเธอ ตำรวจเมืองได้เข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากข่าวที่น่าตกใจ และตัดสินใจที่จะสืบสวนเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่คาดคิดว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คือเรื่องราวที่มืดมน และโหดร้ายเกินกว่าจินตนาการ ไม่ถึงหนึ่งเดือน โดยเป้าหมายที่จะหาเงินทุนเล็กน้อย เพื่อทิ้งไว้ให้ภรรยา ชายพิการคนหนึ่งได้วางแผนลงมือกับคน แปด คนติดต่อกันที่บ้านของตัวเอง คดีนี้เคยสร้างความตกตะลึงให้กับสังคมจีนมาระยะหนึ่ง การแจ้งความคนหายอย่างต่อเนื่อง วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันสิบ หญิงสาวคนหนึ่งจากต้าเหลียน ได้เดินทางมายังสถานีตำรวจชุนอี้ในเมืองจีหลิน มณฑลจีหลิน ประเทศจีน เพื่อแจ้งความ แม่ของฉันหลังจากที่หางานได้ที่ตลาดแรงงานทางตะวันออกของเมือง ก็ขาดการติดต่อไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ แม่ของหญิงสาวชื่อจางจินเอ๋อ อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นคนอำเภออันถู เขตปกครองตนเองชนชาติเกาหลี มณฑลจีหลิน ก่อนหน้านี้เธอได้โทรศัพท์หาลูกสาวที่ต้าเหลียน บอกว่าต้องการไปที่ตลาดแรงงานทางตะวันออกของเมืองจีหลิน เพื่อหางานเป็นแม่บ้าน หลังจากนั้นลูกสาวของคุณจางโทรหาแม่แต่ไม่สามารถติดต่อได้ และยังคงเป็นเช่นนั้นติดต่อกันหลายวัน ด้วยความร้อนใจ เธอได้นำรูปถ่ายของแม่ไปที่ตลาดแรงงานทางตะวันออกของจีหลินเพื่อสอบถาม และได้ข้อมูลจากผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเล่าว่า ไม่กี่วันก่อน เธอเห็นคุณจางจินเอ๋อ ตอนนั้นมีชายอายุประมาณ หกสิบ ปีคนหนึ่งกำลังมองหาแม่บ้าน หน้าที่หลักคือดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาต เงินเดือนเดือนละประมาณ หกพัน บาท รวมอาหารและที่พัก ที่อยู่คลือใกล้กับย่านที่พักอาศัยของการรถไฟทางตะวันออกของเมือง คุณจางได้ตกลงทำงานให้กับเขา ผู้หญิงคนนั้นยังยืนยันว่า ชายคนนี้สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร มีความผิดปกติที่ขา สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงสีดำ และสวมหมวกสักหลาด วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันสิบ สถานีตำรวจชุนอี้ได้รับแจ้งความคนหายจากญาติของนางหลิวฟู่เจีย อายุ สี่สิบสอง ปี บ้านของนางหลิวอยู่ที่เมืองเจียผีโก เมืองฮวาเหมียน แต่เธอมักจะพักอยู่ที่บ้านน้องสาวในเมืองจีหลิน นางหลิวก็ได้ไปหางานที่ตลาดแรงงานทางตะวันออกของจีหลินเช่นกัน ประมาณ สิบโมงเช้า เธอได้โทรศัพท์หาลูกสาว บอกว่ากำลังหางานอยู่ เวลา สิบสามนาฬิกา เธอโทรมาอีกครั้ง บอกว่าได้งานแม่บ้านในย่านสวนสาธารณะหงโป๋ แต่เห็นว่างานไม่เหมาะสมจึงยังไม่ตัดสินใจทำ หลังจาก สิบเก้านาฬิกาในวันนั้น โทรศัพท์ของนางหลิวก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก ในวันเดียวกัน สิบสาม สิงหาคม สองพันสิบ ญาติของนางผียาคุณ อายุ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่เมืองหงชุย เขตหลงฐาน เมืองจีหลิน ก็ได้มาแจ้งความคนหายเช่นกัน มีการยืนยันว่านางผีได้ไปหางานที่ตลาดแรงงานทางตะวันออกของเมืองจีหลิน และมีชายคนหนึ่งจ้างเธอเป็นแม่บ้านด้วยเงินเดือน ห้าพัน บาท พร้อมอาหารและที่พัก หลังจากตกลงทำงาน นางผีได้โทรศัพท์หาลูก ในขณะเดียวกัน เนื่องจากนางผีมีเงินของลูกอีกคนอยู่กับตัว เธอจึงกลับบ้านเพื่อนำเงินไปให้ลูก และบอกอย่างชัดเจนว่า นายจ้างอยู่ที่ย่านการรถไฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองจีหลิน นางผีหยาคุณมอบเงินให้ลูกเสร็จ ก็กลับไปที่บ้านนายจ้างที่ยังไม่ได้เริ่มงาน วันที่ สิบสาม สิงหาคม ลูกสาวของนางผีหยาคุณ โทรหาแม่ไม่ติด จึงมาแจ้งความกับตำรวจ เมื่อพิจารณาว่าเป็นคดีร้ายแรง รองผู้กำกับสถานีตำรวจชุนอี้ที่รับผิดชอบงานสืบสวนอาชญากรรม หลิงเหยียนกวางหลิน จึงรีบรายงานไปยังกองกำกับการสืบสวน กองบัญชาการตำรวจเมืองจีหลิน พร้อมทั้งสั่งการให้ทีมสืบสวนอาชญากรรมที่ ห้า นำโดยติงอิงมุ้ยเข้าคลี่คลายคดี หลังจากนั้น ญาติของอีกห้าคนก็ได้มาแจ้งความคนหายกับตำรวจ ในจำนวนนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อหลี่เลี่ยงเลี่ยง อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนเมืองฉางชุน ที่เหลือเป็นผู้หญิงทั้งหมด การสืบสวนเบื้องต้น พบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่หายตัวไป ขณะหางาน เคยไปที่ตลาดแรงงานทางตะวันออกของเมืองจีหลิน ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ชนบท เป็นโสดหรือหย่าร้าง ทีมสืบสวนพิเศษถูกจัดตั้งขึ้นอย่างรวดเร็ว ญาติของผู้สูญหายถูกขอตัวอย่างเลือด เพื่อทำเป็นตัวอย่างสำหรับการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ทีมสืบสวนได้ส่งเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นที่ญาติของผู้เคราะห์ร้ายให้มา จากกระบวนการสืบสวนพบว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่หางานแล้วหายตัวไป ไม่ได้ผ่านศูนย์จัดหางาน เพราะต้องเสียค่าธรรมเนียม สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน ดังนั้นจึงไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่รับพวกเขาเข้าทำงาน ทีมสืบสวนพบว่าผู้เคราะห์ร้ายสามคนคือ จางจินเอ๋อ หลิวฟู่เจีย และผียาคุณ ก่อนที่จะหายตัวไปได้ติดต่อกับครอบครัวหรือเพื่อน พวกเธอทุกคนบอกว่าที่ตลาดแรงงาน พวกเขาได้รับการว่าจ้าง และบอกว่าจะทำงานในบริเวณใกล้เคียง ถนนเหยียนอาน เขตชุนอี้ ใกล้กับย่านการรถไฟทางตะวันออกของเมืองจีหลิน เมื่อไม่สามารถหาที่อยู่ที่ชัดเจนได้ ตำรวจจึงกำหนดพื้นที่เป้าหมายในการสืบสวนหลัก คือบริเวณรอบๆเหยียนอาน จากการตรวจสอบญาติของผู้เคราะห์ร้ายผียาคุณอย่างละเอียด ทีมสืบสวนพบข้อมูลเพิ่มเติม วันที่ สิบสอง สิงหาคม ขณะที่เธอกลับบ้านเพื่อนำเงินไปให้ลูก นางผีได้พูดประโยคหนึ่งว่า นายจ้างเป็นคนพิการ ท่าทางก็ดีมาก เธอยังบอกกับลูกสาวว่า บ้านของนายจ้างอยู่ใกล้เขตเหยียนอาน แต่ก็กำลังจะย้ายแล้ว เมื่อรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่ง ทีมสืบสวนได้ระบุว่า บุคคลที่ต้องสงสัยคือชายพิการอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่ได้ระบุเบื้องต้นว่า มีชายที่น่าสงสัยสองคน อยู่ใกล้ถนนเหยียนอาน ในย่านที่พักอาศัยของพนักงานรถไฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองจีหลิน เพื่อไม่ให้เป็นการตีหญ้าให้งูตื่น และไม่ให้ผู้ต้องสงสัยรู้ตัว เจ้าหน้าที่ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานเก็บค่าไฟ และเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ เพื่อดำเนินการสืบสวนทั่วทั้งพื้นที่ หลังจากการคัดกรองในที่สุดทีมสืบสวนก็ได้ระบุว่าผู้ต้องสงสัยที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด คือจางซูหง ซึ่งอาศัยอยู่ที่ห้องฝั่งขวา ชั้นล่างสุด ในอาคาร สิบหก ชั้น ของย่านที่พักพนักงานรถไฟ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองจีหลิน เมื่อเข้าใกล้บ้าน เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าบ้านมีประตูหลัง สวนหลังบ้านค่อนข้างกว้าง และม่านก็ถูกปิดไว้เสมอ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้รับข่าวว่าไม่กี่วันก่อน หงได้ไปที่บ้านพ่อแม่ภรรยาที่เมืองโช่เติงจ้วง เขฉวนอิง จีหลิน ภรรยาของหงชื่อหลี่เยี่ยนชิวอยู่ในบ้าน แต่ก็มีที่อยู่อีกแห่ง บ่ายวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ตำรวจบุกเข้าไปในห้อง หนึ่งศูนย์สอง ย่านตะวันออกเฉียงใต้ ชุมชนการรถไฟ ตามข้อมูลที่เพื่อนบ้านให้มา ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ม่านของบ้านหลังนี้จะถูกดึงปิดไว้เสมอ และไฟก็เปิดอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหงเป็นคนพิการ ขาทั้งสองข้างไม่สะดวก และบ้านมักจะมีกลิ่นไม้จันหอมอยู่เสมอ ซึ่งตรงกับคำให้การของผู้แจ้งเบาะแส ตำรวจตัดสินใจสอบสวนหงและภรรยาของเขาหลี่เยียนชิวทันที เมื่อเข้าไปในบ้านของหง ตำรวจเห็นรูปปั้นพระโพธิสัตว์ที่บูชาอยู่ในห้องนั่งเล่น มีกลิ่นธูปหอมฟุ้ง ทีมสืบสวนจึงได้ดำเนินการจับกุมสองสามีภรรยาหงทันที ครอบครัวฝ่ายภรรยาของหงตกใจเป็นอย่างมาก หลี่เยี่ยนชิวก่อนที่จะถูกพาตัวไป ได้อ้อนวอนขอเทอาหารและน้ำใส่ชามให้สุนัขเลี้ยงของเธอ พร้อมทั้งขอร้องตำรวจ อย่าปล่อยให้สุนัขสุดที่รักที่เลี้ยงมาหลายปีต้องอด จากการตรวจสอบบ้านของหง ตำรวจพบว่ามีค้อนหนึ่งอัน มีดหนึ่งเล่ม และม้วนเชือกไนล่อนซ่อนอยู่ ซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ ในห้องน้ำและบนพื้นยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ เมื่อไปถึงส่วนหลังบ้าน ตำรวจพบสิ่งของของผู้หญิง เช่น สร้อยคอทองคำ แหวน สร้อยข้อมือ ซ่อนอยู่ใต้อิฐก้อนหนึ่ง แพทย์นิติเวชยืนยันว่า ร่องรอยในห้องครัว และยืนยันว่าเป็นของพี่เลี้ยงผีหย่าคุณ ผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมแล้ว แต่กระบวนการสอบสวนกลับไม่ราบรื่น พนักงานสอบสวน หลิวโอวีเฮอร์จากทีมสืบสวนอาชญากรรมที่ ห้า ซึ่งเป็นผู้สอบสวนโดยตรงกล่าวว่า สภาพจิตใจของหงมั่นคงมาก พูดจาหลักแหลม และมีท่าทีหยิ่งยโส ตอนที่ถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนใหม่ๆ หงแสดงท่าทีไม่สนใจ ปฏิเสธหลักฐานทั้งหมด ยืนกรานไม่ยอมรับว่าก่อเหตุ เขายอมรับเพียงว่าได้หลอกขายจางจินเอ๋อ หลิวฟู่เจีย และผียาคุณ กับขบวนการค้ามนุษย์ เพื่อแลกกับเงินคนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนหลี่เยี่ยนชิว เอาแต่ร้องไห้ บอกว่าไม่รู้อะไรเลย หลังจากพยายามสอบปากคำอย่างไม่ลดละ เป็นเวลาสองวันสองคืน หงจึงเปลี่ยนคำให้การ หงสารภาพว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันเก้า จนถึงวันที่ถูกจับกุม เขาได้ลงมือกับผู้หญิงเจ็ดคน และชายหนุ่มหนึ่งคน จากการตรวจสอบร่องรอยและ ดี เอ็น เอ หน่วยงานสืบสวนสามารถระบุตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายได้ ห้า ราย เป็นหญิง สี่ ราย ชาย หนึ่ง ราย หงให้การว่า สิ่งที่ผมทำภรรยาผมไม่รู้เรื่อง เขายังยอมรับว่าได้กระทำความล่วงเกินผู้หญิงบางคน หลังจากที่ลงมือกับพวกเธอ เส้นทางอาชญากรรม หงอายุ ห้าสิบ กว่าปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ขาขวาลีบตั้งแต่เด็กต้องใช้ไม้ค้ำยัน ที่บ้านมีรถสามล้อไฟฟ้า ตั้งแต่เด็กเขามักจะรู้สึกต่ำต้อย มีปมด้อย โตขึ้นก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เมื่อพ่อแม่เสียชีวิตไปทีละคน หงแทบไม่ได้ติดต่อกับพี่น้องในบ้านเลย หลี่เยี่ยนชิว ภรรยาของหง เดิมทีเป็นแม่บ้านในบ้านของพ่อแม่หง แล้วต่อมาพวกเขาก็แต่งงานกัน หงรักภรรยามาก มักจะพูดว่า หลี่เยี่ยนชิวเสียสละเพื่อครอบครัวของเขามากเกินไป จึงพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อตอบแทน หงเป็นคนงมงาย ชอบดูดวงชะตา เขายังรู้เรื่องการทำนายดวงอยู่บ้าง ไม่กี่ปีที่แล้ว ในการไปดูดวงครั้งหนึ่ง ได้ยินหมอดูทำนายว่า เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินอายุ ห้าสิบสาม ปี หงเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว สุขภาพไม่ค่อยดี เมื่อได้ยินหมอดูพูดเช่นนั้น ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง หงคิดว่าต้องทำอย่างไร ให้หลังจากที่ตัวเองจากไปแล้ว จะมีสมบัติทิ้งไว้ให้ภรรยาบ้าง ดังนั้นเขาจึงวางแผนหาเงินด้วยการชิงทรัพย์ หงรู้ดีว่าตัวเองพิการ สุขภาพไม่ดี ดังนั้นจึงต้องหาวิธีลวงเหยื่อมาที่บ้านถึงจะสามารถลงมือได้ หงลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ แนะนำการทำนายดวง ทำบุญเพื่อผู้คน ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปี ชื่อหลี่เลี่ยงเลี่ยง จากฉางชุน ได้มาขอให้หงช่วยเปลี่ยนดวงชะตาให้ เลี่ยงเลี่ยงไม่คาดคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายรายแรกของหง ตอนแรกหงบอกให้เลี่ยงเลี่ยงไปทำบัตรธนาคาร แล้วหลอกให้เขาดื่มน้ำที่ผสมยา จากนั้นพาเข้าไปในห้องน้ำเพื่อลงมือ อย่างไรก็ตาม ในครั้งนี้หงขาดทุน เพราะได้ทรัพย์สินจากผู้เคราะห์ร้ายไปเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น หงให้การว่า ผมลงโฆษณาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ได้กลับมาแค่ร้อยบาท เหตุผลคือเขาดูคนผิด คิดว่าหนุ่มหล่อคนนั้นมีเงินเยอะ หงยังเขียนจดหมายไปที่บ้านของหลี่เลี่ยงเลี่ยงสองครั้ง ครั้งหนึ่งบอกว่าเลี่ยงป่วย อีกครั้งบอกว่าเลี่ยงถูกลักพาตัว เพื่อหลอกเอาเงินจากครอบครัวของเลี่ยง แต่ก็ไม่สำเร็จ หงเปลี่ยนวิธีอื่น ปรึกษากับภรรยาให้แกล้งยา แล้วลงประกาศหาคู่ เพื่อล่อผู้ชายมาที่บ้านแล้วลงมือ แต่ครั้งนี้ก็ล้มเหลวอีก หงจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ เล็งเป้าไปที่ผู้หญิงโสดจากต่างถิ่นที่มาหางานทำ เป้าหมายคือผู้หญิงที่ดูดี สวมใส่เครื่องประดับ กลอุบายของเขาคือการแกล้งทำเป็นคนหาแม่บ้าน หลังจากตกลงราคาพาผู้เคราะห์ร้ายกลับบ้าน เขาก็ทำนายดวงชะตาบอกว่ากำลังมีเคราะห์ ให้ยันสามแผ่น โดยหนึ่งในนั้นให้เผาแล้วผสมกับน้ำที่มียาที่เขาเตรียมไว้ แล้วให้ดื่ม ตามคำให้การของหง ทุกครั้งที่ก่อเหตุ เขาจะไม่ให้ภรรยาอยู่ที่บ้าน เขายังเช่าห้องพักอีกที่หนึ่งให้ภรรยาอยู่ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสิบ ก่อนที่จะถูกจับกุม หงได้โอนกรรมสิทธิ์บ้านและเงิน เกือบ หนึ่งแสน บาท ให้หลี่เยี่ยนชิว หลังจากลงมือกับผู้เคราะห์ร้าย เขาได้จัดการกับร่างและนำไปทิ้งในหลาย ๆ ที่ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ใต้สะพานเจียงวาน ทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาชิงมาได้ มีมูลค่ากว่า สามหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หลังจากอยู่ด้วยกันมาพักหนึ่ง โดยไม่มีลูก หงตัดสินใจขอให้พี่ชายช่วยมีลูกกับภรรยาของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ภรรยาของเขาให้กำเนิดลูกสาวชื่อจางซิน หลังจากจางซินเกิดมา และในที่สุดเขาก็มีคนให้พึ่งพิง เขารักลูกสาวของเขาอย่างสุดหัวใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อจางซินโตขึ้นทุกวัน เธอก็เริ่มตีตัวออกห่างจากหง ปรากฏว่าจางซินรู้มาตั้งแต่ต้นว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของหงเลย หงตกใจมาก ถึงกับต่อว่าภรรยาของตัวเอง ยิ่งมองเขาก็ยิ่งเกลียดเธอ รู้สึกว่าเธอไม่บริสุทธิ์และสกปรก ค่อยๆ เขากลายเป็นคนแปลกประหลาดมากขึ้น ระแวงไปทั้งวัน และมักจะวางปืนพร้อมกระสุน กรรไกร มีด และของอื่นๆ ไว้ใต้หมอนเวลานอน วันหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หงไปหาหมอดูอีกครั้ง หมอดูทำนายว่าหลี่เยี่ยนชิวมีดวงชะตาไม่ดี ถ้าหงยังคงอยู่กับหลี่เยี่ยนชิวต่อไป เธออาจจะประสบเคราะห์กรรม หลังจากได้ยิน หงซึ่งเป็นคนงมงายอย่างยิ่ง ก็รีบกลับบ้านไปยื่นคำร้องขอหย่ากับหลี่เยี่ยนชิว ถึงขั้นทำร้ายภรรยา และด้วยวิธีนี้ทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกันในที่สุด หลังจากหย่ากัน ทั้งสองคนไม่สามารถเลี้ยงดูลูกสาวได้ จึงนำไปให้พี่ชาย อย่างไรเสีย นี่ก็คือพ่อแท้ๆของเด็กหญิง ไม่คาดคิดว่าข่าวนี้จะรั่วไหลออกไป ทำให้เรื่องอื้อฉาวนี้ยิ่งใหญ่ขึ้น ครอบครัวพี่น้อง ญาติญาติเริ่มตีตัวออกห่างจากหง ในใจของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความโกรธ ความเจ็บปวด คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ได้ดี พิการ ธุรกิจล้มเหลว ชีวิตคู่พังทลาย ตอนนี้ยังไม่มีทายาทสืบสกุล ในใจของเขารู้สึกไม่สบายใจเป็นพิเศษ แต่ไม่มีที่ไหนให้ระบาย เขาคิดที่จะแก้แค้นภรรยาเก่า เนื่องจากหลี่เยี่ยนชิวระวังตัว จางซูหงจึงไม่เคยหาโอกาสลงมือได้ ในตอนนี้เขาคิดถึงลูกสาวจางซิน ซึ่งเดิมทีหวังว่าจะมีลูกไว้เลี้ยงดู จึงขอให้พี่ชายช่วยให้ภรรยาท้อง แต่ตอนนี้ลูกสาวของเขาก็ปฏิเสธ เมื่อไม่อาจข่มใจได้ เขาก็ได้ไปหาจางซินและลงมือ เขากล่าวว่าจะเก็บลูกชั่วคนนี้ไว้ให้คนหัวเราะเยาะทำไม อย่างไรเสียเราก็ได้ก่อเหตุไปแล้ว ลงมือกับคนเพิ่มอีกสองสามคนก็ไม่เป็นไร ในที่สุดหงและหลี่เยี่ยนชิว ก็ต้องโทษประหารชีวิตในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพั พันสิบสาม ในตอนนั้นจางซูหง อายุ ห้าสิบสี่ ปี มากกว่าตัวเลข ห้าสิบสาม ปีที่หมอดูบอกไว้ หนึ่ง ปี ก่อนที่จะรับโทษ หงได้ขอเพียงอย่างเดียวว่า ผมขอเจอภรรยาผมก่อนไปได้ไหม บนรถที่มุ่งหน้าไปยังสถานที่รับโทษ หงและหลี่เยี่ยนชิวได้พบกันเป็นครั้งสุดท้าย